เสียงกุญแจดัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางช่อง YouTube แมน Audio Land Sound นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็จะพานะมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันครัชนะครับ ก็คือไล่ระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครัชนะครับชุดน้ำมันเก่า ภายในตัวปั๊มคลัตช์ให้ออกให้หมดนะครับ ก็จากของเดิมน้ำมันเดิมนะครับ ซึ่งอาทิตย์อาทิตย์ก่อนผมได้เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันก็ยังใหม่อยู่นะครับ
Okay.
น้ำมันก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ <coughs> ผม ก็จะใช้ น้ำมันใหม่ตัวนี้นะครับในการไล่คลัตช์นะครับไล่น้ำมันเก่าใน ระบบปั๊มคลัตช์ปั๊มคลัตช์บนนะครับ ให้ออกหมดแล้วก็จะเติมน้ำมัน เออน้ำมันใหม่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็มีเครื่องมือพิเศษนะครับก็คือชุด วาล์วกันไหลกลับนะครับ แล้วก็ประแจนะครับ <coughs> ประแจเบอร์แปดนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับเปิด ฝากระปุกน้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์นะครับ สำหรับรถรถรุ่นใหม่นะครับน้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์นะครับจะอยู่ในกระปุกเดียวกันนะครับ ก็ เปิด ฝากรองขึ้นนะครับ ระวังน้ำมันหกนะครับเพราะว่ามีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับตัวถังรถนะครับ หรือสีรถนะครับ ก็วางไว้บนผ้าก็ได้นะครับ ต่อมาจะพาไปมุดใต้ท้องรถนะครับ <coughs> ก็สำหรับตัวปั๊มคลัตช์ล่างนะครับก็จะมี ตัวไว้สำหรับไล่ไล่อากาศไล่ลมนะครับ ไล่น้ำมันเก่านะครับก็ เปิดลูกยางออกก่อนครับ ตัวนี้อย่าอย่าอย่าให้หายนะครับ แล้วก็มี ประแจเบอร์แปดนะครับ แล้วก็ ตัววาล์ว อุปกรณ์พิเศษนะครับวาล์วกันไหลย้อนนะครับ เสียบเข้าไปที่ ตัวไล่ลมนะครับ นี่นะครับ ส่วนปลายสายก็ หาภาชนะหรือขวดพลาสติกนะครับ รองน้ำมันเก่านะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ไป ทวนเข็มนาฬิกาคือขันออกนะครับ ตามเข็มนาฬิกาคือขันเข้านะครับ คือขันออกไว้นะครับ นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็จะมาย้ำที่แป้นคลัตช์นะครับ ลักษณะการกดคลัตช์นะครับ กดลงไปสุดแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงไปดูที่ ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ ว่าน้ำมันจะเป็นสีไหนนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็คือสีของน้ำมันครัตช์นะครับ น้ำมันเก่านะครับ ก็จะเป็นสีขุ่นๆดำๆนะครับ นี่ครับ ลงมาในขวดก็เป็นสีดำๆนะครับ เราจะ ไล่จนกว่าน้ำมันจะเป็นสีใสนะครับ จนกว่าน้ำมันจะสีแบบน้ำมันใหม่ที่เรา เทลงในกระบอกนะครับ ไปไปดูบนกระป๋องเก็บ ไอ้น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์กันเลย นี่นะครับ น้ำมันก็จะยุบลงไปนะครับ แล้วก็เติมนะครับ อย่าให้ขาดใน กระป๋องเก็บน้ำมันเด็ดขาดนะครับ เราจะได้ไล่ลมยากนะครับ What? What the fuck? เสร็จแล้วก็ย้ำที่นะครับ แป้นคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ สี่ถึงห้ารอบนะครับ
A few moments later.
ครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไป ปิด วาล์วที่ใช้ไล่ลมนะครับ วาล์วที่ใช้ไล่ลมด้านล่างนะครับ แล้วก็ กดแป้นคลัตช์นะครับ ก็ไล่ลมปกติหนึ่ง สอง สามถ้าเราต้องการที่จะพอนะครับ เราก็ กดนะครับที่แป้นคลัตช์นะครับ ปึ๊บให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ให้อยู่ลักษณะแบบนี้แล้วก็ลงไปปิดที่ ลงไปปิดวาล์วที่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ ครับนี่คือวาล์วปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ ผมก็จะทำการปิดนะครับ โอเคนะครับ ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูที่สายน้ำมันนะครับ จะไม่มีอากาศนะครับ สายน้ำมันตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่ใช้ไล่ลมออกมาแล้วต้องไม่มีอากาศอยู่ในสายนะครับ ถ้ามีอากาศต้องไล่ให้หมดนะครับ ผมก็จะถอดออกแล้วนะครับ เพราะว่าผมไล่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอา จุกยางปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไปดูที่แป้นคลัตช์ด้านบนนะครับ ส่วนนะครับแป้นคลัตช์ด้านบนนะครับ เราก็ ทำการดึงออกมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็กดลงดูอีกทีนะครับ อ่า แสดงว่า แสดงว่าใช้ได้นะครับ ไปดูที่กระปุกนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือน้ำมันที่เราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายออกนะครับ น้ำมันค่อนข้างที่จะดำนะครับ ก็หมด เอ่อหมดอายุการใช้งานนะครับ สมควรถ่ายออกนะครับ ก็ต่างกันมากนะครับ ของใหม่กับของเก่านะครับ ของใหม่นะครับ อ่า อันนี้ของของเก่านะครับ ดำปีเลยนะครับ ครับ เปรียบเทียบให้ท่านได้ดูกันนะครับ กระปุกน้ำมันก็ ลดลงไปนะครับ เพราะว่าเราไล่น้ำมันออกนะครับ ก็เติมเหมือนเดิม เติมกลับไปเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในระดับขีดแม็กนะครับ เสร็จสิ้นนะครับในการเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ